สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ช่องเกษตรอินทรีย์สุกราว ก็ กลับมาพบกับพี่น้องอีกเก่าครับ มื้อนี้ผมสีมาสาธิต เฮ็ด น้ำยาหมักจาวปลวกครับพี่น้อง เมื่อวานก็ได้ไปวันก่อนก็ได้ไป หน้าหมู่บ้านว่าสิไปหา ดินมาปลูกพวก ผักต่างๆนี่แหละครับพวกหอมพวกนี้ พอดีว่าไปพ้อ จาวปลวกหน่อยหนึ่งครับ ก็เลยเอามาเพื่อ ได้มาครับมื้อนี้ก็เลยมาสิมาสาธิต การเฮ็ดจาวปลวกให้พี่น้องได้เบิ่งหน่อยหนึ่งครับ ก็มีจาวปลวกนี่แหละครับ ปกตินี่คันจาวปลวกคันมันนั่นมันก็สิ ขึ้นล่าหน่อยหนึ่งครับคันคันมันได้เต็มที่อันนี้บ่ทันขึ้นล่าครับพี่น้องมันสิขึ้นล่าขาวๆขอบๆนี่แหละครับ นะครับ นี่มันบ่ทันได้โดนครับพี่น้อง จาวปลวกหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็มี ภาชนะนี่ครับขวด ปกติใส่ถังแหละครับบ่มีถังครับพี่น้องก็เลยเอาขวด นี่แหละ ขวดน้ำอัดลมนี่นะครับประมาณสองลิตรนี่แหละครับ แล้วก็มีกล้วยไว้กรอกครับนี่กล้วยครับ แล้วก็ ก็มีน้ำตาลนะครับพี่น้อง น้ำตาลขาวเนี่ยแหละครับปกติก็น้ำตาลแดงก็ได้น้ำตาลขาวก็ได้ครับ ปกติกันมีน้ำมัก เอ่อหมายถึงว่ากากน้ำตาลก็ดีกันครับกันมีกากน้ำตาลนี่ผมไม่มีกากน้ำตาลครับน้ำตาลขาว อันนี้กระถังน้ำครับ อันดับแรกครับ บีบอันนี้ให้มันนั่นก่อนครับพี่น้อง จับปกนี่ครับ ให้มันละเอียดก่อนครับ บีบให้มันละเอียดแล้วก็จังใส่ขวดครับ เพราะว่ามันเป็นก้อนอยู่ครับ ต้องบดให้มันละเอียด ภาพพี่น้องเห็นอาจจะบ่ค่อยชัดนิดนึงครับ ช่วงนี้อยู่ว่างๆครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยังครับ กักตัวอยู่บ้านครับพอดี มีจาวปลวกก็เลยมาสาธิตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ วิธีเฮ็ดน้ำหมักจาวปลวก แบบแห้งก็ได้ครับแบบน้ำก็ได้ครับแต่แบบแห้งมันต้องมีข้าวครับ ผมบ่มีข้าวสวยครับพี่น้อง ข้าวเหนียวก็บ่มีครับ ก็เลยเอาน้ำเนี่ยแหละครับกับน้ำตาล ครับ พอบดละเอียดแล้วก็สิ ใส่นี่แหละครับพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ ครับ ครับ ใส่มันเต็มครับพี่น้องได้เท่าใดก็ได้เท่านั้นแหละครับ ปลวกมันมีน้อยครับพี่น้องมีจำกัด สิเทใส่เลยล่ะครับ เหมือนแล้วครับพี่น้อง ต่อไปก็สิใส่น้ำตาลครับ น้ำตาลในกะประมาณเอาครับพี่น้อง ว่าจะเอาซ้อนช้อนชานนี่ก็บ่ต้องละครับ กะประมาณเอาเลยครับ ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง น่าจะประมาณ น่าจะประมาณสัก สามสี่ช้อนโต๊ะได้อยู่ดอกครับ คนแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง เติมอีกหน่อยนึงก็ได้ครับ ใส่หมดเลยก็ได้ครับน้อยเดียวครับบ่ได้หลาย นี่แหละ หมดเลยครับ ถุงนี้ก็บ่เต็มแล้วครับพี่น้องมันกระเจ้าใส่แล้ว ก็เหลืออยู่ ในถุงนี้เขาเขียนว่า ประมาณเท่าไหร่ ประมาณห้าร้อยมิลลิกรัมครับพี่น้องก็ใส่ไปแล้วก็อาจจะเหลืออยู่ประมาณสักสามร้อยมิลลิกรัมนี่แหละ หมดแล้ว บัดนี้ก็สิกรอกน้ำได้บัดนี้ กรอกน้ำใส่ ใส่ก็บ่ต้องเต็มหลายครับพี่น้อง สำพ่อข้อขวดนี่ก็ได้ครับน้ำ อีกหน่อยหนึ่ง นี่แหละครับส่ำนี้ก็พอแล้วครับ อันนี้ก็ปิดฝาไว้ครับ ปิดฝาไว้หมักไว้สัก เดือนหนึ่งละพี่น้อง สามสิบมื้อละ รูปการมันจะเป็นแบบใดครับหมักไว้ก่อนครับ อันนี้ก็เซตขั้นตอนแล้วครับ น้ำยาหมักจาวปลวกครับ เต็มนี่ก็ประมาณสักสองลิตรครับพี่น้องบ่เต็มติดบ่เต็มที่ก็ประมาณสัก สองลิตร แปดสิบลิตรเก้าสิบได้อยู่ดอกครับน้ำ น้ำหมักจาวปลวกครับ บ่มีอืมบ่มีภาชนะบ่มีขวดใหญ่ครับบ่มีโหลใหญ่ก็เลยเอาใส่ขวดนี่แหละครับ เผอิญว่าจาวปลวกก็บ่หลายปานใดครับพี่น้องหมักก็ส่ำนี้ล่ะ ครบ หนึ่งเดือนพุ่นละครับจึงเอาไปฉีดได้ครับ ครบคันหมักได้หลายกว่านั้นก็ดีครับหมักได้ สามสี่เดือนก็แห้งดีครับพี่น้อง อย่างต่ำก็น่าสิประมาณเดือนหนึ่งได้อยู่ครับ บัดมันนั่นพอน้ำหมักมัน เขาท่าเขาเขาที่เขาทางแล้วบัดนี้เขาก็ หนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ครับต่อน้ำยี่สิบลิตรครับอันนี้น้ำหมักนี่ก็กันหมักกันมันเป็นน้ำหมักเรียบร้อยมันก็ เป็นหัวเชื้อครับพี่น้อง หัวเชื้ออย่างดีครับ นี่เขาก็ไป สิหดผักหดต้นไม้หดหยังก็ได้ครับ หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ นี่ครับ ก็เลย มาสาธิตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ กันจังสั้นมื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้นำแน่เด้อครับเพื่อที่จะชมภาพและคลิปต่อๆไปครับ